สวัสดีครับผู้รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาตัดอ้อยนะครับให้หนูนะครับเนาะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยนะครับเนาะว่าอ้อยนะครับเลี้ยงหนูมีประโยชน์อย่างไรนะครับผม ครับก็ ตัดมาเป็นท่อนแบบนี้เนาะ แล้วก็ มาตัดเป็นท่อนเล็กแบบนี้ทำไมผมถึงตัดเป็นท่อนแบบนี้นะครับ คือความหมายว่าหนูเนี่ยบางทีก็จะแทะเข้าไปใช่ไหมครับแทะเข้าไปเนาะ แทะเข้าไปนะครับก็ซึ่งว่า มันจะ ไม่เสียไวนะครับสำหรับอ้อยเนาะถ้าเราผ่าครึ่งปุ๊บอากาศมันจะเข้าไปข้างในนะมันก็จะทำให้ อาจจะน้ำอ้อยอาจจะเสียไวนะครับแต่ถ้าทำอย่างเงี้ย ก็คือน้ำอ้อยอ่ะ มันจะ การเสียมันจะช้าลงนะครับเนาะก็คือถ้าผมให้สมมุติว่าเลี้ยงผู้หนึ่งเมียหนึ่งนะครับให้ประมาณแค่นี้ก็พอครับไม่ต้องให้เยอะนะครับแค่นี้เขาแทบกินไม่หมดแหละ นะครับจากที่ผมให้มาเนาะ ก็คือ อ้อย นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ไปเลี้ยงกันนะครับเดี๋ยวอธิบายในการ ข้อดีของอ้อยเนาะว่ามีข้อดีอย่างไรบ้างนะครับสำหรับเลี้ยงหนู ครับก็ เอาให้ดูแล้วเนาะ ก็อย่างนี้นะฮะนี่ให้เป็นท่อนอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ ก็เป็นท่อนแบบนี้นะครับ <coughs> นี่ครับ หนูเล็กผมจะให้เป็นท่อนยาวเลยนะครับหรือเป็นหนูขุนนะครับเนาะ เรามาพูดถึง ข้อดีนะครับของการให้อ้อยด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเลยก็คืออาจจะลดต้นทุนในการค่าอาหารนะครับเนาะ ในการค่าให้ค่าอาหารณวันนี้นะครับเนาะก็ หนึ่ง หนูเนี่ยถ้าเป็นหนูเนื้อเนี่ยเราเอาไปทำหนูเนื้อเนี่ยจะมีรสชาติที่ดีนะครับจะไม่ค่อยมีกลิ่นสาบนะครับเนาะ แล้วก็เศษที่เหลือที่เขากินเหลือๆนะครับอาจจะเป็นกากเป็นอะไรเนี่ย มันก็ ช่วยได้นะครับอาจจะช่วยเรื่องใน กินได้บอ นะครับกินได้บอเนาะก็ช่วยได้นะครับเนาะก็ นี่ฮะ นี่ที่ผม เอาให้นะครับเนาะก็ ข้อดีนะครับ ก็ ลดต้นทุนค่าอาหารนะครับแล้วก็ ในบ่อจะไม่ค่อย มีกลิ่นเหม็น ในบ่อจะไม่มีกลิ่นเหม็น นะครับ อย่างเช่นเนี่ยหนูกำลังแทะอยู่นะครับเนาะ ถามว่าอิ่มไหมอิ่มนะครับอิ่มเนาะก็คือไม่ได้อดเลยนะครับก็คือหนูเนี่ย ได้รับคล้ายๆแบบ สร้างโปรตีนด้วยนะครับรับน้ำตาลเข้าไปในตัวด้วยนะครับก็ทำให้หนูเนื้อเนี่ย มันไม่มีกลิ่นสาบนะครับแล้วก็มีหนูรสชาติที่ดีนะครับสำหรับอ้อยเนาะ แล้วการลดต้นทุนนะครับเนาะก็ให้แบบนี้ ที่ผมให้เนี่ยส่วนมากก็ที่ผมจะให้นะครับ อาทิตย์ละ1ครั้งหรือว่าเดือนละ2ครั้งนะครับ คือผมไม่ได้ให้กินแบบประจำนะครับแต่ก็คือเอามาให้บ้างนะครับเนาะ ก็คือ ให้เขากินน้ำตาลนะครับจะได้สดชื่นนะครับในการ ลด รสชาติหวานนะครับกินรสชาติหวาน นะครับ เนี่ยครับก็นี่ ก็แบบนี้อันนี้จะมีลูกนะครับบ่อนี้เนาะ นี่เดี๋ยวพาไปดูบ่อหนูขุนนะครับ หลังจากที่ผมเอา ให้อาหารลงไปแล้วเนี่ยเขาจะมีปฏิกิริยา กัดกินกันบ้างไหม นะครับนี่ก็เริ่มกินนะครับเริ่มกินแล้ว นะครับ ในอ้อยนะครับมันก็มีปก มี สารดีๆนะครับหลายๆอย่างนะครับในตัวอ้อยแล้วก็ หนูกัดกินเสร็จมีเศษซากนะครับมันช่วย ดับกลิ่นในบ่อนะครับเนาะมันก็เป็นกากน้ำตาลดีๆนี่เองนะครับที่เราเอามาฉีดในบ่อนะครับเนาะ นี่ ก็จะเป็นบ่อหนูขุนนะครับที่ผม ได้เอามาให้กินนะครับนี่ ก็ เป็นแบบนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็ได้ตามดูแต่ละบ่อเลย นะครับ เอาลงไปหนูก็กัดกินนะครับเรื่อยๆ นะครับ ก็คือ หลัง ที่ผมให้เนี่ยก็คือ อาทิตย์ละครั้งหรือเดือนละ2ครั้งนั่นเองนะครับเพราะว่าอ้อยเนี่ยมันไม่ได้แบบ โตไวเนาะ อ้อยต้องใช้ปลูกระยะ <coughs> นะครับเป็นปีนะครับระยะเป็นปีนะครับจนกว่าที่จะมาให้หนูกินได้นะครับเราก็ ปลูกแต่ผมก็ยังปลูกไม่เยอะเท่าไหร่ก็เริ่มขยายพันธุ์ นะครับเนาะเริ่มขยายพันธุ์ไปเรื่อยนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ให้อาหารหนูที่ลดต้นทุนนะครับแต่ก็ หมดเหงื่อไปเยอะครับเนาะก็คือต้องใช้แรงนั่นเองนะครับต้องใช้แรงนะครับเนาะ ใช้แรงนะครับ เพื่อไปตัดอ้อยมาให้หนูกินนะครับเนาะ ก็ลดต้นทุนได้ดีนะครับแล้ว มีประโยชน์หลายอย่างเลยนะครับสำหรับคนเลี้ยงหนูเนี่ย เนาะ ก็คือตัดให้อย่างนี้นะครับไม่ต้องผ่านะครับไม่ต้องผ่าให้นะครับเดี๋ยวเขาจะแทะไปเรื่อยๆเองนะครับ พรุ่งนี้นี่ ถ้าเป็นบ่อหนูขุนนี่แทบไม่เหลือแล้วฮะบางทีเป็นเศษปนๆเลยนะครับผม เป็นเศษปนๆเลย นะครับ นี่ นะครับ ก็โอเคครับท่านใดที่ มือใหม่นะครับกำลังเลี้ยงหนูนาหรือกำลังติดตามผมอยู่เนาะ ก็ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับหรือใครที่ยังไม่ได้ติดตามผมเนาะฝากกดติดตามด้วยครับ ผมก็ได้มีคลิปดีๆนะครับคลิปใหม่ๆเนาะ มาแนะนำพี่น้องนะครับชาวเลี้ยงหนูทุกท่านนะครับเนาะ ก็ได้ทำคลิปแนะนำในการเลี้ยงหนูนานะครับท่านใดอยากให้ผม ทำคลิปกับ การ แนะนำเรื่องไหนนะครับ คอมเมนต์ได้นะครับเนาะเดี๋ยวก็อาจจะมาทำคลิปแนะนำในการเลี้ยงหนูนานะครับสำหรับผม หนูนาปัญญาฟาร์มอำเภอบรรพตวิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับเนาะก็ มาทำคลิปเนาะเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยครับสำหรับผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ